โอเค ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอเราขออัปเดตหน่อยนะว่าหลังจากวิดีโอนี้เราจะมีรีวิวอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้โดรน ดี เจ ไอ Neo ทุกอย่างเราทำเอกสารถูกต้องตามกฎหมายแล้ว จะบินได้เร็วนี้แล้ว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นี่จะรีวิว Google Pixel ซึ่งแบบมาแน่เร็วๆนี้ แล้วก็นี่เลนส์ Sigma ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นมาดูวิดีโอญี่ปุ่นได้ตรงนี้เลย โอเค กลับไปสู่วิดีโอกัน โอเค ทุกคนวันนี้เรามีของใหม่ซึ่งเจ๋งมากที่จะมารีวิวเกี่ยวกับเกม เป็นอุปกรณ์เสริม Nintendo Switch อันใหม่อีกแล้ว โชว์เลยแล้วกัน นี่ Omelet Super Deck เมื่อแกะกล่องมันก็จะเป็นแบบนี้ มันคือ จอย Third Party ของ Nintendo Switch จากยี่ห้อ Omelet แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ได้เป็นแบบเหมือน Joy-Con ที่จะมาข้างซ้ายข้างขวาแล้ว อันนี้เราสามารถใส่ Nintendo Switch ของเรา ลงไปในนี้ได้เลย แล้วก็จะกลายเป็นแบบ บอกเลยว่าอันเนี้ยใช้แล้วปุ่มดีที่สุดเท่าที่เคยลองมาใน third party controller เลย เหมือนแบบสร้างมาดีอ่ะ เหมือนแบบไปเล่นตู้เกมที่ดีอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูก มันแบบ clicky มาก แล้วก็ analog เป็น Hall Effect ด้วย แล้วก็มี motion control แน่นอน เพราะว่าอยู่กับตัว Nintendo Switch อยู่แล้ว เนี่ยมันก็จะมีรู ยู เอส บี ข้างล่างให้เสียบด้วย ซึ่งเราสามารถ ชาร์จ Nintendo Switch ผ่านอันนี้ได้เลย ขอบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยวิดีโอนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากใครก็ตาม อันนี้ Omelet ส่งมาให้เราลองใช้แล้วเราก็รีวิวเอง Omelet ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นเลยว่าเราจะพูดอะไรเกี่ยวกับ สิ่งนี้ในวิดีโอนี้เลย ถ้าใครได้ดูรีวิวอุปกรณ์ Nintendo Switch ที่เราเคยทำไปแล้วอะดูได้ตรงนี้เลย ก็จะรู้ว่า Joy Third Party ที่ผ่านมา มันก็คล้ายๆกันก็คือ โอเค มีสองข้างใส่แทน Joy-Con ได้ Analog สูง ซึ่งข้อดีอันนี้เราพูดไปหลายครั้งแล้ว Analog ที่สูงและใหญ่ทำให้เราควบคุมได้ละเอียดมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมต่อสู้อย่าง Dragon Ball Fighter Z อ่ามีไฟสั่นได้ปรับได้ มี motion sensor อันนี้ก็มี นี่มีไฟ ซึ่ง ในเมื่ออันนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันอะไฟเราบังคับทีมก็ ไปทั้งสองข้างเลย จะได้สีแมทช์เข้าคู่กัน ถ้าบางอันเก่าๆก็คือต้องกดอ่ะข้างขวากึกกึกกึกเป็นสีนี้ข้างซ้ายก็กดตามให้สีเท่ากันหรือว่าต่างกันก็ได้แล้วแต่เรา แต่อันเนี้ยเจ๋งตรงที่แบบ คือมันแบบ ปุ่มคุณภาพมันดีมากแหละ มันดูเหมือนโม้เกินแต่ว่า พอมากดแล้วอะ ปุ่มมันไม่งอกแงกอะปุ่มมันแบบมีความมั่นคงมี rigidity ที่แบบ เอ้ย สร้างมาดีอะแบบกดไปก็ register อย่างมั่นใจ ด้านนี้เอาไว้ปรับความแรงของการสั่น แต่ของอันนี้นะปุ่ม Home กับปุ่ม Screenshot จะอยู่ข้างเดียวกันเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้าย อันนี้เป็นปุ่ม Turbo ที่สามารถกดค้างแล้วก็ สมมติเราอยากจะกด B เป็นปุ่ม Turbo ก็กดค้างแล้วก็กด B ก็ปล่อย เปิดตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้เราต้องกด Y เพื่อเพื่อโจมตีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจกดรัวๆเงี้ย เราสามารถตั้งปุ่มเทอร์โบได้ก็คือ กดรูปจรวดเทอร์โบค้างไว้ แล้วกด Y ปึ๊บ ทีนี้ถ้าเรากด Y ค้างเมื่อไหร่ มันก็จะโจมตีรัวให้เรา ถ้าเราอยากให้มันกดให้เราเลย โดยให้เราไม่ต้องกดค้างทำอีกที นี่ อย่างนี้ ถ้าเราจะยกเลิกก็กดเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะกดอันนี้ค้างห้าวิก็ได้ อันนี้กดเหมือนเดิมปุ๊บ นี่หายแล้ว สะดวกมากเวลาเล่นเกมแบบยิงรัวๆอะไรแบบนี้ ก็มีปุ่ม อาร์ จี บี ก็คือปุ่มเลือกเลือกไฟ แล้วก็ปุ่มความสว่างตรงนี้ และให้เราชอบมากก็คือ นี่ข้างบนมีช่องให้ใส่ตลับเกมด้วย เอาไว้พกไปเล่นข้างนอกได้ เพราะเดี๋ยวนี้เราซื้อดิจิตอลน้อยลง แล้วเราซื้อตลับแบบ physical มากขึ้น ดีอ่ะ เพราะแบบบางครั้งจะพกไปหลายตลับก็ไม่รู้จะพกยังไงดีให้มันแบบว่าเป็นชิ้นเดียวจบอะแล้วก็นี่มีขาตั้งตรงนี้ด้วย อย่างหนึ่งที่ต้องบอกก่อนคือในเมื่ออันเนี้ยมันไม่ใช่จอยแบบว่าเสียบข้างๆกับ Joy-Con มันไม่มี มันไม่มีการเชื่อมต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ข้างๆเลยใช่ไหมฉะนั้นมันจะไม่ใช่ Joy-Con มันจะถือว่าเป็น Pro Controller ที่มีสายที่เข้าไปเสียบกับรู ยู เอส บี ข้างล่างของ Nintendo Switch ฉะนั้นก่อนเราจะใช้อ่ะ เราก็ต้องมาที่ Setting ตรงนี้นะ Setting Controller and Sensor แบบนี้ แล้วก็เปิด Pro Controller Wired Communication เปิดปุ๊บก็จะบอกว่า โอเค ถ้าใช้อันเนี้ยจะอ่าน Amiibo ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่มีไม่มี Amiibo อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร มันสำหรับใครที่ใช้ Pro Controller แล้วก็ถ้าใช้ก็คือต้องถอดปลั๊กเฉยนี่ก็เปิดไป ทีนี้ก็ใช้ได้ละ ที่ถูกใจมากๆเลยอะปุ่มแบบ แซด แอล กับ แซด อาร์ มันใหญ่แบบเต็มไม้เต็มมือดี แล้วก็แล้วก็อันเนี้ยถือถนัดเราว่าถือถนัดกว่าไอ้ controller เก่าๆที่เราเคยรีวิวมาเลย เพราะมันแบบเป็นรุ่นใหม่กว่าแล้วอะของปี สองพันยี่สิบสี่ มันพัฒนามาแบบเข้ากับอุ้งมือมากเลย มีความโค้งที่แบบพอดีมือก็เนี่ย ชอบที่มีอันนี้ยื่นขึ้นมาให้แบบมันไม่หล่นมือง่าย อันนี้เกมยังไม่ได้อัปเดตขี้เกียจอัปเดต เราจะขอใช้ footage เก่าจากวิดีโอเก่านะว่าไอ analog ที่สูงเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง โดยเฉพาะเวลาเล่นเกม Fighting หรือว่าแม้แต่เกมยิงๆ อย่าง Fortnite อะ analog ที่สูงก็จะควบคุมได้ละเอียดกว่า บางครั้งเราอยากจะขยับบอกว่าเนี่ย เราจะกดครึ่งวงกลมใช่ไหมปึ๊บอย่างเงี้ย ถ้าใช้ analog สั้นๆอ่ะ มันไม่สามารถเข้าใจความแตกต่างได้อย่างละเอียดว่าเราอยากจะโยกลงหรือว่าโยกเฉียงลงอะไรอย่างนี้ ถ้าบางครั้งโยกเฉียงลงไปมันอาจจะเข้าใจว่าเราโยกหนึ่งส่วนสี่วงกลม แต่เกม Fighting บางครั้งมันแบบปล่อยทำไปแต่ต้องครึ่งวงกลมอย่างนี้ไง อนาล็อกที่สูงและใหญ่จะควบคุมได้ละเอียดกว่าอ๋อรายละเอียดนิดนึงนะ อันเนี้ยใช้ได้กับ Nintendo Switch ทั้งรุ่นปกติก็คือรุ่นจอ แอล ซี ดี แล้วก็รุ่น โอ แอล อี ดี เลย แต่ว่าใช้กับ Switch Lite ไม่ได้นะ เพราะ Switch Lite มันแบบไม่มีถอด Joy-Con ถ้าเราอยากจะใช้กับ รุ่นไหนเราก็โยกอันเนี้ย ไปที่รุ่นที่เรามี การโยกอันนี้มันจะทำให้ พอรุ่นจอ แอล ซี ดี กับรุ่น โอ แอล อี ดี ขนาดต่างกันนิดหน่อย มันจะขยับไอ้ที่ประคองตัวเกมข้างๆมาให้มันแบบพอดี เนี่ยสะดวกมากเลยแบบ แล้วสีเป็นแบบสี GameCube ด้วย <laughs> ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อเทียบกับ Omelet รุ่นก่อนก็คือรุ่นนี้ข้างหลังไม่ไม่มีปุ่ม Extra มาให้ ซึ่งถ้าเกิดจะใช้ต้องใช้ Omelet รุ่นที่เป็นทดแทน Joy-Con แทนแบบนี้ เพราะว่ารุ่นนี้มีปุ่มข้างหลังมาที่เราแบบเป็นปุ่มต่างๆได้ ฉะนั้นเราเอามาใส่ปุ๊บมาใส่ปุ๊บเรากดปุ่มข้างหลังได้ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ ดูได้ในตรงนี้เลย เป็นแอปอีกหนึ่งชิ้นที่น่าหาซื้อไว้มากๆ ราคาไม่แพงอ่ะเราจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง ขอบคุณทุกคนนะที่ดูวิดีโอนี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า